ห้าสี่สามสอง
อ่ะเธอ
ครับ
สิ้นสุดการรอคอยได้มาเจอแฟนๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเออกับมิวรู้สึกว่าคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งใช่ไหมเพราะว่าเออครั้งนี้ทำไมมันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเพราะรู้สึกว่า
อืม อืมครั้งนี้
สิ่งที่เราเตรียมมา มันทำให้เราแบบอยากที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเต็มที่กับมันมาก
อ่ะ อืม
มันก็อาจจะทำให้เราแบบตื่นเต้นขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าเป็น
อืม
fan meet ที่ครั้งที่สองปะถ้าไม่ใช่เป็น Virtual Live ครั้งแรกที่ของของ Earth Mix อันนี้คือครั้งที่สองอ๋อมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นวันของแฟนคลับเป็นด้อมเราวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันแบบแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกมันก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นจริงเป็นครั้งแรกที่มือเย็นตั้งแต่ตอนมา
ใช่ครับ
run through แล้วก็ยังมือเย็นจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการแสดงในวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญครับ
อยากเป็น อะไรคะพี่เอิร์ธอะไร
ที่สำคัญมันเป็น GMMTV Fan Day in Bangkok ครั้งแรกด้วย
อืม อืม
แล้วก็วันแรก
ใช่
ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยว่าเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออต้องต้องต้องทำให้มันดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงฮะ จริงครับ เป็นแบบโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
<laughs>
ครั้งแรก
ครับ
อย่างเวลาการคิดโชว์การเตรียมโชว์นี่มันยิ่งกดดันไหมคะเพราะว่าเราก็แบบ
อ่า เป็นโชว์เปิด
โอ้สุด
โชว์เปิดเลย
จริง เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราตั้งใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็โชว์อย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
ซึ่งเรามีการคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นดีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอแล้วพอเราได้ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเฮ้ยมันจะมันจะดีไหมแฟนคลับจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยาก เออ อืม ใช่
ใช่
แต่เราก็พยายามทำให้โชว์ของเรามันกลมที่สุดให้มันมีทุกรสชาติที่มันจะสามารถทำได้ว่าจะเป็นซึ้งสนุกดราม่าโรแมนติกอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากันคะ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากัน
น่าจะเต้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราคนเราก็จะมีคนที่จับจังหวะแม่นเช่นพี่เอิร์ธ
อ่า
อ่าแล้วคนจับจังหวะไม่ได้อย่างผมเออก็เลยแบบมีความแต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะ
ตั้งใจตั้งใจครับผม
โชว์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้ครับ
ครับ
แต่มิกซ้อมเยอะไหมคะในเรื่องของการเต้น
โอ้โ
ความที่มาเต้นไลฟ์
โอ้โห
พี่เอิร์ธถึง
ห
ก็
กับพูหูเลยอ่ะ
ก็อ่าก็คือหมดเวลาซ้อมก็ขอซ้อมต่อ
โอ้โห ใช่ ใครใครว่างกับมิกมา ซ้อมต่อ เอิร์ธมาซ้อมต่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป๊ะที่สุดแล้วก็อยากให้มันพร้อมที่สุดนะครับ
ขอขอ ขอต่อ อืม
ใช่
ตอนนี้คือพร้อมแล้วเออ
ตอนนี้พร้อมตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
แต่ถ้า ก็ก็พร้อมแต่ถ้าแต่ถ้าเกิด
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แล้ว
เป็นผิดก็ก็เป็นอย่าว่ากัน
จอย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 ใช่
จอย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 
แต่ความน่ารักของเอิร์ธมิกคือความเป็นวาไรตี้นิดๆมีเฮฮาอะไรอย่างนี้ในนี้จะจัดเต็มเรื่
ครับ โอ้ต้องรอดู
เออ
จัดเต็มแน่นอนจริงๆเพราะว่านั่นแหละสิ่งที่เราตื่นเต้นคือเป็นสิ่งที่เอิร์ทไม่เคยทำแต่มิกอาจจะเคยทำแล้วแล้วก็มีบางมุมที่มิกรู้สึกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยทำในที่ไหนอะมิกก็ทุกคนอาจจะเห็นว่ามิกในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อาจจะเป็นบางโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่นี่
ใช่
แล้วก็เป็นหลายๆโชว์ที่ผมคิดว่าคนน่าจะดูและ
ใช่ครับ
enjoy กับมันไม่ว่าจะเป็นของทั้งโชว์ของมิกเองแล้วก็โชว์ของพี่เอิร์ธเองครับ
ครับ
จะร้องไห้ไหมคะมีน้ำตา
ครับผม อุ้ยต้องรอดู
เออไม่รู้
ไม่รู้
สองคนเป็นได้ช่วยกันคิดโชว์ไหมทั้งสองคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์นี้
จริงๆอ่ะทุกเพลงทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะได้ช่วยกันอยู่แล้วเราได้ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นธีมของของแฟนแฟนมีตในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มันจะอลังการแค่ไหนเออ
เฮ้ยแกเราพูดได้เหรอ
เกินเกินเกิน
<laughs>
เกินเกินนิด
เกินนิด
ไม่
นึงนิด
นึง
เกิน อ่ะอ่ะพี่เอิร์ธมา
นึง
อุ๊ย
เอ้ย
<laughs> ถ้าเราพูดเวอร์ไปก็จะ
เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะตั้งใจมากแล้วก็โชว์ในวันนี้มันผมว่าถ้าใครได้ดูมันจะเห็นว่า
<laughs> ก็จะดูไม่ดี ครับ
เออมันมีทุก
เออ
ทุกเขาเรียกว่าทุกรสทุกรสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
เออถูกลงเออครับผม
แอบเห็นเมื่อกี้แฟนๆมีต่างชาติเยอะมากทั้งไทยจีนทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะเขาเดินทางมาเพื่อดูคุณไหม
โอ้โหซึ้งซึ้งมากเพราะว่าทั้งอ่ะ
อ่า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักอันเนี้ยคือต้องยอมใจเขาจริงๆที่เขา
อืม ใช่ อืม
แบบรักเราขนาดไหนถึงได้บินมาถึงประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ฮะใช่ใช่รวมถึงคนไทยด้วยนะที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเอยหรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพ
เออ ใช่ นั่งรถเมล์มานั่งรถสองแถวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเพราะฉะนั้นเราแบบรู้สึกว่าเราจะมาอ่อนปวกเปียกไม่ได้ไง
แบบ ใช่ทุกคน อืม เออ
เราต้องเต็มที่ใช่
เจอเลย
เจอเลยเจอแน่จริง
ตอนนี้ยังมีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อื้อหือเหงื่อออก <laughs> ดู
แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยมันแต่วันนี้มันกดดันจริงๆมันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกอะแบบวันนี้มันตื่นเต้นมากๆแล้วก็
เหงื่อออกมือ ใช่
เออนั่นแหละ
อืม
มีมีการแบบว่าผัดกันใครจำสคริปต์ใครจำ
ฮะ
blocking ไหม
อ่า
เออมันต้องมีหลุดแน่นอน
อุ้ย
<laughs>
ถ้าเป็นไปได้เราจะหลุดให้น้อยที่สุด
เออใช่
งี้ดีกว่าอ่า จะถามว่าทุกที่ก็หลุดไหมหลุด
<laughs> แต่ว่าไปต่อเออไปต่อไปต่อ
<laughs> ไปต่อครับอืม
ต้องต้องมีต้องมีแชร์กับผู้อื่นๆไหมคะที่เขาจะต้องตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวันอื่นๆอ่ะ
ตั้งมาตรฐานสูงไว้ให้แบบน้องๆ
เออ
นี่ไงนี่แหละมันคือความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นขอ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นตัวเปิดเป็นคู่แรก
ใช เออ
เออเราก็เลยยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง
อืม
enjoy กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับ
อย่างคู่อื่นเขามีส่งกำลังใจอะไรมาให้เราก่อนไหมหรือมี
อ่ะ
นี
พูดอะไร
่
มีมีมี
ให้เราไหมเขาว่ายังไงบ้าง
กำลังใจหรือการทับถม
จริง
เขาเขาทับถมเราไหมหรืออะไรยังไง
เขาเขาไม่ทับถมเขาแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าเออแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจอืม
ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่วันนี้เฟิร์สเขาตังมาด้วย
เออ
ใช่
แล้ว
เขาแอบเขาแอบมาดูโชว์ก่อนหรือเปล่า
ฮะ
เขาบอกเขาแบบไม่กล้าดูแล้วก็เขาเขาเราดูวันนี้วัน
อ่า
ใช่เขารอดูวันนี้วันเดียวเลย
วันวันเดียวเลยใช่ซึ่งก็เหมือนกันพรุ่งนี้เอิร์ธมิกก็ไปดูเฟิร์สเขาตังเหมือนกันแล้วก็จะจะ
เออ
ใช่
ดูคู่ๆต่อไปเหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
ครับ
ก็ไปขิงกันเอง
อุ้ยเราไม่ขิงหรอกตอนเนี้ย
ไม่กล้าขิงนะสิ
เออแล้ว
ไม่แต่พอพอเป็นคู่เปิด
อืม
คนคาดหวังว่าเปิดใหญ่
เออ
นี่ไง
นี่ นี่ไง
นี่ไง เราเออ
normal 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 มัน normal ดีกว่าเออ
เออ
ได้ข่าวว่าโชว์ของแต่ละคู่คือไม่มีใครยอมให้ใครรู้เลยว่าใครจะโชว์อะไรตอนที่ list รายชื่อโชว์
ไม่มีเลย
ไม่มีคือเราไม่รู้เลยว่าแบบของใครโชว์ของใครเพราะ
ไม่มีเลย
รู้กันเองไหม
เอาเอา
ฮะ
เกือบไม่รู้แล้วครับ
เออ
เออ
<laughs> ก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็อยากจะไปดูคู่ของเขาอะไรเงี้ยแต่
อืม
แต่รู้สึกว่าเออเราคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปดูคู่ของเขามันจะเกิดเป็นการเปรียบเทียบ
เออ
เออแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
เราทำของเราให้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปดูคู่คนอื่นเวลาเวลาตอนซ้อมอะนะอะไรเงี้ยใช่
อืมใช่ อืม อืม
อ่ะมีอะไรจะพูดขิงกับเขาไปก่อนเลยไหมว่าวันเนี้
อืม
ไม่ไม่
ยเราเปิดแล้วนะ
ขอเป็นให้กำลังใจดีกว่าเนาะเออก็สู้ๆนะครับทุกคน
เออ สู้ๆนะครับ
เราก็สู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เดี๋ยวพี่จะสู้วันนี้พี่จะสู้เต็มที่ครับแม้ว่าเหงื่อจะออกมือขนาดไหนพี่ก็จะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เต้นให้ได้พร้อมที่สุดครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวถึงตาน้องพี่จะคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยครับ
<laughs>
แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันหน่อยไหมคะ
คือขอหายใจก่อน ไม่หมายถึงว่าจริงเปล่า
ไม่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือคนที่ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือคนที่ส่งกำลังใจให้กันตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าวันนี้จะโชว์ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ทแล้วผมมั่นใจว่าพี่เอิร์ทก็จะเป็นกำลังใจให้ผมใช่ไหม
ครับ อืม อืม อืมบอกเลยว่าแฟนมีตครั้งเนี้ยมาทำรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกหรือปะที่ทำให้เอิร์ทบิ๊กอะทะเลาะกันน้อยลง
โอ้โห
แทบจะไม่ทะเลาะเลย
โอ้โห
แทบไม่ทะเลาะเลยจริงๆ
แกก็ official เกิน
<laughs> เพราะว่าปกติอะ
ปกติทะเลาะอะไรกัน
ใช่ปกติที่ผ่านมาคือไม่ว่าเรื่อง
แบบ
blocking เรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมีเอานี้อันนี้เฮ้ยเอิร์ธเอาอันนี้สิบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยจะเถียงกันตลอดแต่ว่า
walking เพลงเอ้ย เออ เออเออเออ
fan meet ครั้งเนี้ยคือเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
เออเราเข้าใจ
สมณชั้นรังสิต
ใช่
แล้วแล้วพี่ทะเลาะไหมอย่างอะไรอย่างครั้งนี้มีไหมหรือไม่มีเลย
ไม่มีเลยเรื่องเพลงอ่ะทุกคนแบบเอิร์ธกับมิกคือเห็นตรงตามกันหมดใช่
ไม่มีเลยไม่มีเลย เออครั้งนี้แบบว่าไม่มีแบบ conflict เรื่องเพลงเรื่องอะไรเลยอ่ะเออ
ใช่
แสดงว่าแนวเพลงที่เลือกมาก็คือตรงกันเลย
ครับ อ่ะตรงกันแน่นอน
ตรงตรงรอบนี้ตรงมากอืม
ใช่ครับ
คือเป็นการงานสมานฉันท์กันสองคน
เป็นแนวเพลง
โอ้โหอยากจุดพลุอ่ะพูดตรง
สมานฉันท์ <laughs>
แค่งานนี้หรือเปล่า
แล้วไม่บอกแบบเป็นครั้งแรกที่แบบเออเราลงล็อกกันจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ทั้งเรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นแล้วก็เรื่อง blocking เนี่ยทุกคนแบบช่วยกันปกติแล้วแบบเอ้ยผิดผิดเอ้ยเอิร์ธผิดเอ้ยมิกผิดอะไรอย่างเงี้ยจะโทษไปโทษมาแต่ครั้งนี้คืออ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูก็ผิดเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ต่างคนต่างผิด
ใช่ครับ
เซ็กซี่ไหม
อ่ะ
อ่ะอย่างที่บอกอย่างที่มิกบอกครบรถ
วันนี้มีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่าอยากเห็นเนี่ยรับ
เออ ใช่ครับ
รับรองว่ารอบนี้ครบจริง
ครับ
เคยเห็นพี่เอิร์ธเซ็กซี่แล้วเราจะเห็นมิกเซ็กซี่ในคอนนี้ปะแบบสายน้ำโปรยลงมาแล้วมิกเต้นแบบ
เดี๋ยวนะอันนั้นต้องคอนเสิร์ตป้าสายน้ำ
ๆเอา
สเกลน่าจะใหญ่กว่าดีป่ะ
แต่แต่มีเซ็กซี่แน่นอน
อ่าครับ
อ่า โห
พี่เอิร์ธเซ็กซี่หรือมิกเซ็กซี่
ผม inner เซ็กซี่เลย
<laughs> ถ้าเต้นค่อยว่ากันนี้เหรอ
<laughs> เซ็กซี่
อ่ะแล้ว ถ้าเกิดให้แบบเป็น
เซ็กซี่เซ็กซี่
ฮะ
พริกเป็นกี่เม็ดดีสำหรับคู่เราเออขิงไว้
เออ
อ่า
โอ้โห
ก่อนเลยนะ
โอ้ย
ผมของผมนะเม็ดเดียวแต่เป็นแต่เป็น
อืม
เม็ดใหญ่ร้อน
พริกใช่เป็นพริกที่เผ็ดที่สุด
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
เออ
เออ ก็ว่าไปเรื่อย
เดี๋ยวคนรอดูแล้วนะว่าเผ็ดยังไง
เอออ่ะคาดหวังนะบอกก่อน
คาดหวังจะไม่
สร้างความคาดหวังแล้ว
อ่ะที่พูดมาทั้งหมดก็ขิงอยู่นะ
อุ๊ย
ฮะ
เออ
เบาๆเบาๆเบาๆไม่ไม่ได้ขิงคู่อื่นขิงขิงกันเองเนี่ยแหละ
เบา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 
<laughs> ถ้าเธอสวย
ๆ <laughs> ฉันก็สวยกว่า
ฉันก็จะสวยกว่า
อ่ะจริงๆขึ้น fan meet หรือขึ้นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว มันยังตื่นเต้นนับเหมือน
ครับ
moment เดิม
หุย ผมว่ายิ่ง
ตื่นเต้นอืม
ยิ่งทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรแบบนี้มากขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่ากดแอบกดดันตัวเองอะยอมรับเลยว่าแอบกดดันตัวเองมันเหมือนเราต้องสร้างมาตรฐานที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็
ครับ
มันเป็นครั้งแรกของเราเลยมั้งที่มันเป็นสดๆแบบสองคนใช่สองคนทุกสองคนเรากับพี่เอิร์ธต้องเป็นคนที่โฮการโชว์ครั้งนี้แบบสองคนจริงๆผมว่ามันเป็นการที่เราต้องใช้ใจและก็ใจแบบสู้ด้วยกันมาก
แบบ face to face อืมใช่ครับผม
ๆอืมพี่เอิร์ธล่ะคะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมไหม
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมโอ้ผมอยู่ในวงการมาเกือบเจ็ดปีแล้วอะใช่ได้ผมขึ้นเวทีมาหลายเวทีแล้วแต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าถามตัวเองตลอดว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วมือ
ๆอืม อืม อืม เออจริงรอบนี้ตื่นเต้นมาก
เหงื่อออกมือแบบใจสั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย คำตอบก็คือ เราตั้งใจ
อืม
แล้วก็มีความกดดันเพราะว่าเป็น คู่เปิดด้วย
อืม
เออจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออ ทำให้ดีที่สุดละกันทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากอยากบอกอะไร
ไม่กดดันตัวเอง
อยากบอกอะไรกับแฟนไทยกับ inter fan ที่มาดูกับเราวันนี้ไหม
โปรดมาเยี่ยมที่เมืองไทยของฉัน อ่ะจะบอกแล้ว
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า speak English you know
โอเคโอเคเลยแก
<laughs> เธอพูดได้ฉันเชื่อ
ก็
I love you
thank you
<laughs>
<laughs> ก็
ขายขำมาก ขายขำเหรอ
ไม่ได้ขายขำ
แต่ละอยู่ในสายเลือดครับไม่ได้ขายอืม
ใช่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 
หล่อด้วยตลกด้วย
อันแน่
แน่
ครับ ก็ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support Earth Mix นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเชียร์คู่อื่นด้วยนะผมมีมี
อืม ครับ ใช่
มีวันที่ยี่สิบสองคือคือวันนี้หนึ่งทุ่มของ Earth Mix นะครับก็ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ครับผม
อืม ใช่ ถ้าเกิดใครยังยังไม่มีบัตรเราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่
แล้วก็เรายังมี live streaming ด้วยเออใครที่แบบเออเราไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่าน
ใช่แล้วฮะ
live streaming นะครับผม
ใช่แล้วครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแสดงนิดนึงค่ะทั้งคู่เลยตอนนี้มีงานแสดงอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ฮะ
อืมตอนนี้มิกมี on air อยู่
เอ่อ อ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วครับผมเพิ่งจบไป
อ๋อจบแล้ว เพิ่งจบไป
The Jungle ครับผมแล้วถามว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ไหม ก็บอกไม่ได้อยู่ดี
อุ๊บเหรอ
<laughs> ก็ฝากติดตามใช่ฮะ
ต้องรอติดตามใช่
แต่มีแน่นอนใช่ไหม
ฮะ
แต่มันบอก
ใบ้ได้ไหมแอบใบ้เป็นท่าทางได้ไหมแบบแฟนๆจะได้รอดู
อ่ะเอิร์ธบายสิ
แกก็ยากเลยทีนี้
เออยากเลยทีนี้
ครับ
เอาเป็นว่า
มีมีมีไหมมีไหมอ่ะมี
เอา เราติดตามแล้วกันเออเรา
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
ติดตามเราติดตาม เนี่ยแกแกก็กดดันเราตลอดเลย
เอางี้เอาเอาคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออ
เออคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะมี fan fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ฮะ
เมืองอะไรครับมิก
โยโกฮาม่าครับผม
โยโกฮาม่าครับผมซึ่งจะไปโอ้โหกันหลายหลายคนมากหลายท่านมาก
หลากหลาย
หลักล้านเลยเหรอ
สิบแปดสิบแปดคน
สิบแปดท่านสิบแปดคน
โอ้โห
ขนกันไปทั้งบริษัท เยอะจริงๆครับก็ฝากติดตามด้วยนะผม fan fest ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่แล
แล้ว
้
ความ
ก็
ว
พร้อมเป็นถึงไหนแล้วคะความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง พร้อมอันนู้น
อ๋ออ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋อ
ยังเลย
ยังเลยแต่ว่าแต่ว่าเราเรามียัง
ยังเลย
ก่อนเนาะเคลียร์
เอาเอา
พูดคุยกัน
ขอแบบแก้ทีละเปาะ
ก็เดี๋ยวออก
ต้องใช้คำว่าแก้นะ <laughs> เพราะเอาทีละเปาะก่อนใช่
ใช
ช่วง่วันไหมคะเพราะเผื่อแฟนๆไทยอยากตามไป
อ๋อ
ฮะ
มีมีมีช่วงวันไหมฮะ
เผื่อจะได้แบบแฟนๆได้เตรียมได้เตรียม
ที่ญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นด้วยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคนนี้เขาจะจองตั๋ว
ไปญี่ปุ่นด้วยแล้วเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
ญี่ปุ่น
เอาอย่างนี้แล้วกันฝากถึงแฟนๆแบบเตรียมเก็บเงินตอนนี้เลยค่ะแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟินกับพวกเราที่นู่น
เออ
อ่า
อืมอืมอืม เก้า
เก้า
เก้า ตุลาโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมี fan fest วันที่เก้าตุลานะครับถ้าเกิดใครสนใจเนาะไปไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาดูพวกเราด้วยนะครับก็อยากอยากเจอทุกคนนะครับ
ครับผม เชิญชวนนะครับที่โยโกฮาม่านะครับที่ญี่ปุ่นครับผม
ฮะ
โอเค
อ่ารีวิวรีวิว
ขอเด็ดๆอ่ะไป
หนึ่งคำ
หนึ่งคำ สามคำ
สามคำ สามคำ โอเค
อ่ะ
สัก
อ่ะ
หลุด blocking อย่างเงี้ย
ว่า โอ้โห
เอางี้อ่ะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุกเออ
มีใครต้องจองนะ
อ่ะอะไรนะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อีฉันมาเงาะฮะ เอาก็ฉีกไปฉีกไปเลย
อ่า
ฉีกไปเลยโอเค
แกก็ฉีกเกิน ครับ
ส่งนิดนึงค่ะว่าไปสนุกกัน
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปสนุกกันดีกว่าครับ GMMTV FanDay in Bangkok ครับเอิร์ทมิกครับ
เด้